ทันทีที่เขาโทรหาเย่เชน จินลิ่งเป็นเวลากลางคืนแล้วและครอบครัวของเย่เชนกำลังดูทีวีอยู่ในห้องนั่งเล่นที่ชั้นหนึ่ง เมื่อเห็นหลี่ย่าหลินโทรมาเย่เฉินมาที่สนามก่อนจะกดปุ่มรับสาย ที่ปลายสายลี่ยาลินกล่าวว่า คุณเย่ลุงของคุณขอให้ฉันไปที่จินลิ่งกับเขาและปู่ย่าตายายของคุณจุดประสงค์คือเพื่อค้นหาเบาะแสที่เกี่ยวข้องกับคุณและเราจะจากไปคืนนี้ฉันสัญญาฉันสงสัยว่าคุณมีคำแนะนำอะไรไหม เย่เฉินไม่แปลกใจเลยเมื่อเขาได้ยินคำบรรยายของหลี่ย่าหลินเมื่อฉันไปที่วอนลิววิลล่ากับฮงฉางกิ้งเมื่อไม่กี่วันก่อนฉันรู้ว่าครอบครัวของคุณยายของฉันจะเดินทางไปจินลิ่งในไม่ช้า ดังนั้นเขาจึงพูดกับลี่ยาลินคุณสามารถช่วยพวกเขาตรวจสอบได้ตามปกติฉันจะดูแลเบาะแสจากจินลิ่งแต่คุณต้องบอกฉันล่วงหน้าและบอกฉันว่าคุณต้องเริ่มต้นที่ไหนลี่ยาลินกล่าวว่า ฉันเดาว่ามันไม่มีอะไรมากไปกว่าการเริ่มต้นจากโรงเรียนที่คุณเรียนอยู่สถานที่ที่พ่อแม่ของคุณเสียชีวิตและบ้านที่พ่อแม่ของคุณอาศัยอยู่มาก่อนแน่นอน สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าและสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าทั้งหมดในจินหลิงก็มีความสำคัญที่สุดเช่นกันฉันไม่จำเป็นต้องเตือนพวกเขาประมาณว่าลุงของคุณและคนอื่นๆได้แยกแยะเบาะแสเรียบร้อยแล้ว เย่เฉินฮัมเพลงและพูดว่าฉันจะจัดการเรื่องนี้ ถ้ามีอะไรอีกบอกฉันล่วงหน้าลี่ยาลินกล่าวว่าไม่มีปัญหา เย่เชนบอกเขาว่าอย่างไรก็ตามเมื่อปู่ย่าตายายของฉันมาถึงพวกเขาต้องแน่ใจว่าพวกเขาอาศัยอยู่ในวิลล่าที่อยู่ตรงกลางของวอนลิววิลล่าและพยายามเลื่อนเวลาออกไปพวกเขาสามารถอยู่ได้อีก 2-3 วัน วิลล่าในใจกลางของวอนลิวเมาเทนวิลล่ามียาเม็ดก่อตัวและฟื้นฟูที่เย่เชน ทิ้งไว้การปลดปล่อยยาจะใช้เวลาอย่างน้อย1 เดือนผู้เฒ่า2 คนอยู่ในนั้นนานกว่าและสภาพร่างกายของพวกเขาสามารถดีขึ้นอย่างมาก ลี่ยาลินไม่รู้ว่าทำไมแต่เขายังคงพูดโดยไม่คิดเอาละคุณเย่ฉันจะตั้งใจฟังหลังจากพูดจบลี่ยาลินก็ถามเขาอย่างไม่แน่ใจคุณเย่คุณจะจำพวกเขาไม่ได้จริงๆหรือ เย่เชนพูดเบาๆเราทำลายยอดภูเขาน้ำแข็งของโพกิ้งโซไซตี้เท่านั้นและใครจะรู้ว่าโพกิ้งสังคมจะอยู่รอบๆปู่ย่าตายายของฉันปลูกอายไลเนอร์ไว้กี่เส้นถ้าฉันรู้จักเรื่องนี้จะไม่ถูกซ่อนจากโพควิงฮุยอย่างแน่นอน เมื่อถึงตอนนั้นความได้เปรียบของศัตรูที่ชัดเจนและความมืดจะหายไปของฉันความสามารถเพียงอย่างเดียวมีจำกัดและฉันอาจไม่สามารถปกป้องพวกเขาได้ในเวลานั้นคนรอบตัวฉันไม่สามารถปกป้องปู่และย่าของฉันได้ ดังนั้นจึงเป็นการดีกว่าที่จะไม่รู้จักกันในขณะนี้ลี่ยาลินถอนหายใจ อัญญประกาศคู่คุณพูดถูกตระกูลแอนไม่สามารถกำจัดอันตรายที่ซ่อนอยู่ทั้งหมดได้จริงๆเย่เชนถอนหายใจอย่างเงียบๆเปิดปากและพูดว่าในขณะนี้ทำตามที่ฉันบอก ตกลงคุณเย่หลังจากวางสายเชนเซไกเย่เชนโทรหาเชนเซไกทันที เมื่อโทรออกแล้วเขาก็พูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่ต้องสงสัย ผู้เฒ่าเชนแจ้งทุกคนในจินลิ่งที่รู้ว่าฉันคือ Young Master และ Master เย่ของตระกูลเย่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพวกเขาจะต้องไม่เอ่ยถึงตัวตนของฉันต่อหน้าคนนอก เฉินซีไคพูดอย่างหนักแน่นด้วยน้ำเสียงที่จริงจังเอาละนายน้อยลงมือเลยหลังจากนั้นเย่เฉินก็โทรหาซู่จื่อหยูอีกครั้ง หลังจากเชื่อมต่อสายแล้วซูจียูก็พูดด้วยความเคารพที่ปลายอีกด้านของโทรศัพท์คุณเย่สวัสดี เย่เชนพูดว่าคุณซูโปรดช่วยฉันบอกป้าดูถ้ามีใครไปที่บ้านเก่าของพ่อแม่ฉันเพื่อสอบถามเกี่ยวกับที่อยู่ของฉันจำไว้ว่าอย่าเปิดเผยข้อมูลใดๆที่เกี่ยวข้องกับฉัน ในช่วงบ่ายตามเวลาท้องถิ่นในสหรัฐอเมริกาลี่ยาลินเก็บเสื้อผ้าและของใช้ง่ายๆและออกเดินทางจากฮูสตันไปยังนิวยอร์กด้วยเครื่องบินเจ็ตธุรกิจกัฟสตรีมที่ส่งโดยอันเจีย ชงชิวได้จัดเครื่องบินขึ้นจากนิวยอร์กในตอนกลางคืนและไปที่จินลิ่งแล้ว หลังจากที่ลี่ยาลินลงจอดที่นิวยอร์กแล้วเขาสามารถเดินทางไปยังจินลิ่งด้วยเครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่ของอันเจียได้โดยตรง ครั้งนี้แม้ว่าจะมีเพียงแอน An Qishan ภรรยาของเขาและแอนชงกิอูลูกชายคนโตที่ไปเที่ยวจินลิ่งด้วยกันในครอบครัวแอน แต่พวกเขาก็มาพร้อมกับแม่บ้านผู้ช่วยคนรับใช้และผู้คุ้มกันที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีเกือบ100 คน ดังนั้นสิ่งที่ฉงชิวจัดในครั้งนี้คือเครื่องบินส่วนตัวที่ดัดแปลงมาจากเครื่องบินโบอิ้ง748 เครื่องบินลำตัวกว้างขนาดใหญ่นี้แบ่งออกเป็นชั้นบนและชั้นล่างในส่วนจมูกมีห้องนั่งเล่นเล็กๆและห้องนอน2 ห้องที่ชั้นบนด้านล่างห้องนอนมีที่นั่งชั้นธุรกิจมาตรฐานมากกว่า100ที่นั่งและห้องพักผ่อนสำหรับพนักงานกะ เมื่อลี่ยาลินลงจอดที่นิวยอร์กครอบครัวของแอนและผู้ติดตามของเขาเพิ่งขึ้นเครื่องในโรงเก็บเครื่องบินที่อุทิศให้กับบริษัทเดินเรือของพวกเขาเองเครื่องบิน Business Jet ของกัฟสตรีม แล่นเข้าสู่โรงเก็บเครื่องบินโดยตรงและค่อยๆจอดที่จุดจอดข้างเครื่องบิน 748 ทันทีหลังจากนั้นประตูห้องโดยสารก็เปิดออกและลูกเรือคนหนึ่งพาลี่ยาลินลงจากเครื่องบินในขณะที่ลูกเรืออีกคนช่วยเขายกกระเป๋าเดินทางและส่งเขาไปที่เครื่องบินโบอิ้ง 748 ที่อยู่ถัดไป ลูกเรือพาเขาไปที่ชั้น2ของ748ในเวลานี้อันฉงชิวกำลังคุยกับพ่อแม่ของเขาบนที่นั่งโซฟาในห้องนั่งเล่น เมื่อเห็นว่าทีมงานพาหลี่ย่าหลินขึ้นมาเขารีบโบกมือให้หลี่ย่าหลินแล้วพูดว่ามาเลยมาเลย ผู้เฒ่าลี่นั่งลงเร็วๆฉันจะรอคุณ หลี่ย่าหลินยิ้มเล็กน้อยก่อนทักทายผู้อาวุโสทั้งสองเรียกลุงอันและป้าอันจากนั้นพูดกับอันฉงชิว ชงกิวกำหนดการเดินทางของคุณแน่นเกินไปทำไมต้องบินตอนกลางคืนทำไมไม่ให้ลุงอันกับป้าอันพักผ่อนให้สบายแล้วบินใหม่พรุ่งนี้เช้าแอนชงกิอูยิ้มอย่างช่วยไม่ได้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับฉันว่าจะบินกี่ โมงลืมไปเลย หญิงชราอันที่อยู่ด้านข้างยิ้มและพูดว่า ยาลินบินกันเถอะตอนกลางคืนและเราจะมาถึงในไม่ช้าหลังจากนอนหลับและเราต้องนอนไม่ค่อยหลับบนเครื่องบินเราจะตื่นขึ้นจากการนอนหลับและจะเป็นคืนที่เรามาถึงสถานที่ไม่สบายใจ เพียงแค่นอนหลับหลังจากลงจอดและมันจะรุ่งสางหลังจากตื่นขึ้นดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องมีอาการเจ็ตแล็กหากคุณบินในตอนเช้าและบินไปจนถึงจินหลิงในวิธีที่กระฉับกระเฉงเป็นพิเศษเมื่อคุณมาถึงจินลิ่ง จะยังเป็นเวลาเช้าฉันทำไม่ได้และมันไม่ง่ายเลยที่จะแก้อาการเจ็ตแล็ก แอนชงกิอูกล่าวด้วยความชื่นชมคุณป้าคุณต้องพูดเองหลังจากได้ยินสิ่งที่คุณพูดมันก็สมเหตุสมผลมากขึ้นทันทีฉันเป็นคนรอบรู้ นางอันพูดด้วยรอยยิ้มหยุดชมฉันที่นี่ได้แล้วหากคุณกำลังพูดถึงการพิจารณาอย่างรอบด้านใครจะสามารถเปรียบเทียบกับคุณได้ ฉีซันมองดูออกไปนอกหน้าต่างเงียบไปครู่หนึ่งแล้วถามคุณภรรยาว่าฮูหยินเราจะไปโดยเครื่องบินกันที่ไหนหญิงชราอันพูดอย่างอดทนฉันบอกคุณแล้วไม่ใช่เหรอไปหาจินหลิงและหา Chen'er ตามหา Chen'er An Qishan พึมพำแล้วถามว่าปีนี้ Chen'er อายุเท่าไหร่